กินขนมจีนจ้าพี่น้องค่ะดูสิ
បានអយរ៉ា ដាក់ គ្រូគ្រូ
นี่น้ำยาข้นๆเลยพี่น้องค่ะดูสิคะ
ត្រី មានតែ គត់រស់
ผัก ค่ะมาเด้อค่ะ ขนมจีนด้วยกัน แซ่บๆจ้ะ มาเด้อขนมจีนแซ่บๆนี่ผักเยอะ
เออ โจในเออเตเว
ๆนะคะ
จากกันมา
จับใจเราเนี่ยแหละใจคมคม จับ
มาเด้อค่ะ
ใจก็เมาตี โอ้ มือแต่ดะนี่ลังเมื่อนี่ เคยอะไรศาสตร์พออะไรศาสตร์จะดะอนุทบานแต่เคลียง ลำบากครู ว่าเอ็งก็ไอ้ใจคมคมละมาเป็ดลูกโดยกลางไตรลูกโดยกลางไตร
ผักนะฮะ ผักทูนะฮะ ขิง
ปลาเป็ด
เต็มเต็มโอ้ย
แล้วก็ ไอ กระชูด สูตรพี่น้อง กระเฉด แมงลัก มาจาก มาเด้อ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆด้วยกันจ้ะ
นอนตก
โอ้กระเดา
ตั้ง
เรียกน้องหรือกระเดากระเดาไปอ่ะ
ข้าว
เอาไปอ่ะเช็คเลย เออ ที่รถโทรท้องออกวัน
สลัด
มันลง
12
12
มีสตอด้วย
เลยโต ปลา เป็นรอย เราตามเพอะเลย
ก็เฮ้ย ลำตักจัง โอ้ เน่าระวังนี่ เรียกน้องนั่นมัน ที่รถมันไปเรียกน้อง
หอมหัวใหญ่
เริ่มที่กำลัง บางคนเนี่ยมา
แล้วก็ ไปทาอื่นดิ
แต่บางคนเนี่ย
เต้า อ๋อโอ้สบาย
บ้านกันยง โน้นี่
ก็
ยงแน่นอน
คือเศร้า
ลุกเด้อ
เราสบี
มันกินได้
แต่มันยมได้สบี
ไปได้บ้านเปื่อนยุ่มอัน
โอ้ย
ยุ่มเต้
ยงแม่น
ยุ่มเต้อัน ยุ่มถวย
ยุ่มหายปรีบจัด
ปรีบเต้
บางครั้งกินบางครั้งปรีบจัดเอง
ยุ่มถวย
บางยุ่มลายโอ้ยปรีบจัด
ចង់ ចង់សើចគ្នា
ปรีบ
និយាយតែរឿងត្រឡប់ឲ្យស្ដាប់និយាយ
มันยุ่มลายติดปรีบ
ปรีบอุ้ย
ปรีบให้ได้เองเบืองอกยัง
របស់យើងមិនជាបងតែ
เออจบ อันคือจะอยู่บ้าน
ปี เลย
ปรีบ
វាតែ ทำนอง
ไง
ไง
นั้นแหละមនុស្សយើង គិតទៅឲ្យ
มาเฮ้ย
งงเหรอ
គ្រប់ หน่อยបើថាតែវាកើតចុះ
ขิง
តែតលឿនមែនទេតលឿនเขาไม่ใช่หรอก
เลื่อนเก็บอยู่เต้
ตะเลื่อนเขาไม่ใช่
รำลูก
แต่ที่มันเกิดเรื่องยกของแต่ที่จะอยู่ก็อยู่บ้านไม่ตีน
โตแล้วโน
ว่าถ้าเขาเอานิสัยเขาโยที่อยู่บ้านในเนี่ยตะเลื่อน
บ้า
แต่นิสัยเขาไม่ใช่อย่างนั้น
เจ็ดเดย์เลย ยุ่มตัว
ยังแต่เด้งใหญ่เนี่ยตะเลื่อน ยังนิสัยเดินจุ่มเนี่ยอยู่ไรยังได้หมด
คุณน้องใครเว้ย คุณใคร
พอสว่างเรียบรถ โตที่คอมาไหม ตัวออกพึ่งได้เลยไม่เอาพันไปเลยแต่ ก็ทม ราบไหม คุยอาตรึม รากยางต่อยบากใบเหาะวิ่งเลยชุดมูลกรีโกรกรีโกรกรีโกรก็ตั้งดอกเปียแต่เจี้ยให้เราสิ มาที่โอ แม่คุยส่งชุดหรือพันไป นี่นะว่าแผ่นสปริงได้ยังหน้าที่ไหนจะมือดอกมือแผ่นสปริง ปุ่มดอกมือ
กรอบเลย
แผ่นสปริงพันฟันปลา
กรอบกรอบ
อืม
มาเพื่ออันนี้เอาไปสว่างเอา นี้ เรียบรถวิยา ราชเปอร์เซ็นต์ หมดแล้ว เมียนพลังกันเปิดดู เมียนพลังก็ไม่เปิด น้ำมัดคาตำรวจคือไหม นู่วงก็แน่เรารถไฟมาใจไงอยากทำ เป็นรูกลางดานนะไปดูว่าโอ้ยเจ็บ ดูเรื่องเยอะแต่ปรังอย่าง
เออตัวน้ำตัวตา
คือมันซีนมเหรอซีนมโจะใหญ่เนาะน่ะ ซีนมโจะใหญ่เคยบาท แล้วก็นึ่งครูนะแล้วก็ลงตัวกันนะ ง่ายไปนะคือ ไปรถติงเที่ยวมันประโยชน์สิโยง ง่ายอย่างนี้ ปกติ
ตามจับ
ที่ยืมโตสนาไม่ได้เอาแต่แค่ โตไหนนี่ต้องใส่ จังเลย30พอมาละแค่ชอบเลย ยี่มาหมอ ដាក់សេសទៅក្រនគូក្រនគូមិនស៊ីយ៉ាមកได้ យើងទៅដាក់ឲ្យតែសេស
ก็เนียง บาท
ដាក់ទៅ
ไข่ชีนูนี่อันตรายเลยใหญ่ไม่ใช่ลิงลิงอ่ะ ไข่ชีนูนี่อันตรายมากเลย
กำลังจะจุกท้องอ่ะ
เออ ไข่ชีนูเนี่ยคงตะเดือคงเงือบย้อนไข่ชีนูนี่เลย อันตรายมากเลย พอถ้าขั้นสูงก็ถึง
ยายมีกะปิไหม
ขั้นตาย เราเงือบเลย
บ่เหนียง
จ้า กะปิลวกไม่ได้เลย
15 บาท
เอาสองเนี่ย
อืม
สอง
นกลิง น้ำลวกระบอกแต่มุกเอง
เต้แต่นิ่งโน้ตเธอกาเตียบอย่างเงี้ย
ล่อจริงไปเดิม น้องไม่ล่อจริงไปเดิม
ញ៉ៃញ៉ៃលែកលក់លីង
ใหญ่เพลงบางปูนจง
เลย
อ๋อนะแต่จึงได้มุย
นี่เวียสนอมจึงไปเดิม
น้องยังนะก็มาโนหากดาว
វាสนอมจึงไปเดิมយើងទៅថាតាមสนอมจึงไปเดิมจ้ะ
กันยกเรื่อง
พี่จีงานพอจีงานนะก็อ๋อ จากเทียม
บักขึ้นอดเจริญ
បាក់គឺច្រើន
คนที่กินไม่ได้นะไม่หลับ
ซีเรียสอะไรเนาะนะ
คนคิดมาก
เมียนบายซีเมียนเรซีแล้วก็เรียกแล้วกัน
เนี่ยก็
ปรับเมียนเปรอเจ้า
โลดนะเนี่ย
อย่างយើងសោមានតាមប្រយគឺចេះយើងចែកតាមมันពីទួន
มันจะก็ตาบาน
ใจตะเลื่อนวะ
บานงูบาน
ใจตะเลื่อน
ดูเปรอแล้ว